เด้
ค้ำแม่นบ่ให้มันหักบ่
บ่ให้มันนั่นควายหั่นล่ะ
บ่ให้มันคุย
แม่
ตอนแรกนี่สิแล้วอยู่บ่ตอนแรกนี่
แล้ว
แล้ว
อ้อมตารางนี่ได้
<laughs> แม่น
แล้ว
สุดยอดเลย
บ่ไปใกล้บ่ ตักปลาลง หนึ่งนี่ ถึงแล้วขอต่อมา
มันบ่แม่นสร้าง <laughs> ใส่ขอต่อแล้วปะนะเห็นบ่
ขอต่อมา เด้
เด้ว้าว
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องอาร์ตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะอยู่ดินปะนางคือเก่าเนาะโดยทางไอ้หลากับปะนางแล้วก็ไอ้ซุกเพิ่นพี่น้องเนาะพากันจับหัวอยู่ อ้อมหัวอะไรพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วยังน้อยหนึงเนาะโดยกะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าฮอดไซแล้วบรรยากาศก็ป้าฮ้อนคักอีหลีมื้อนี้เนาะแดดๆเปลืองแต่น้ำพี่น้องเอ้ยมากะ <laughs> บรรยากาศฮ้อนเนาะ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ทางปะนางไอ้ซุกเพิ่นกำลังอ้อมทางนี้เนาะ เพราะว่า มันกระแดดพากันพักผ่อนกินน้ำ โดยสบายดีเด้อไอ้ซุกเด้อ
โดยสวัสดี
<laughs> ทางนี้ก็ไอ้หลาเพิ่นได้พี่น้องอนวานนี่เพราะว่ายามันหักหั้นนะ เพิ่นเฮ็ดหยังก็อันเนี้ยเจิด
อันนี้ได้ นั่นแนวค่ำเด้
ค้ำแม่นบ่ให้มันหักบ่
บ่ให้มันนั่นควายหั่นล่ะ
บ่ให้มันคุย
แม่
ตอนแรกนี่สิแล้วอยู่บ่ตอนแรกนี่
แล้ว
แล้ว
อ้อมตารางนี่ได้
<laughs> แม่น
แล้ว
สุดยอดเลย มาทางพี่หมู่ไหนเป็นปะนางก็มีส่วนร่วมบ่ <laughs> โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
แม่นแม่น สบายดีเอล่ะ
สบายดี
ยังแต่สองอันนี่แล้วอยู่ดอกแมลงเพิ่นว่า <laughs> เอล่ะเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ พวกนี้อันนี้ก็ ปะนางมีส่วนร่วมยังปะนางนี่
มาส่วนร่วมมันเดี๋ยวเขาก็ให้อีก
เฮ็ดสาวฮักเลยเนาะเฮ็ดบ่เป็นยังเฮ็ดเออ
เจ้าฮะ ถือให้อีก
<laughs> สมเพิ่นให้ดอก <laughs> เพิ่นให้ก็บ่ติได้นี่เนาะ เออ แล้วบ่ทางนี้
นั่นแหละ
ฮ้อนคักอันนี้พี่น้องมื้อนี้คือฮ้อนคักแท้เนาะ เปลืองแต่น้ำเนาะปะนางแต่ละมื้อนะ
ต้องแห้งหลายขุดทั้งนี้เจือนเลยด้วยค่ะ
อันนี้มันบ่เซิงบ่
ไปแล้ว
เพราะว่าบ่ทันได้ขุดอันนี้มัน
มันไม่ไปหรอก
โอ้ แล้วบ่อ๋อยอบอก
เขายอลงสบายเนาะ
แม่นเอ้ามันนั่นน่ะเด้แนวหยกเนาะ
มันเป็นเคนเนาะ บ้านเจ้าเอิญยังไง
ไอ้ล่ะเอาไอ้ล่ะว่าปะนางจับกล้องให้เฮาดู
รถยก
อ่ะมาปะนางจับเอาบัดนี้ มีแนวให้ซอยอยู่บ่เลยยังบ่
ยัง
ยัง ต้องจับอันนั้นแล้วเนาะทางพุ่นบ่ ให้ป้านางเป็นมือกล้องนะ มันแหน่นท่านเนาะป้านางผู้เฮ็ดผู้เดียวกันเนาะ จับผู้เดียวหั่นนะตอนเพิ่นมาทางนี้แหละ แหน่นเซยพี่น้อง ฝีมือดีแล้วนี่
สั่งน้อย
สั่งน้อย กูบ่ได้น้อยเลยเนาะเฮ็ดหัวจนแล้ว ใหญ่
ต่างจำเป็น
สั่งจำเป็นบ่
แม่น
เอาไปจ้างเพิ่นก็เสียเงินเฮ็ดเองแหล้วพอเฮ็ดได้เนาะป้านางเนาะ
โดย
เจ้าก็จ้างอ้ายแล้วบัดนี้
จ้างตัวเอง เฮ็ดก็เฮ็ดเวียกตัวเองเนาะ
<laughs>
เอาอันนี้บ่ได้ถมบ่ซับปะนาง
บ่มื้อแรกก็ดินลงเต
แล้วมันสุกลงเองมัน
แน่แล้วแน่แล้ว เอาบัดอันเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่ได้มากบ่อันนี้
เป็นไร
อันใหม่
บ่
อ๋อปลาเลย
ค้ำไว้ซั่นละ
คิดว่าสิมา
มากไปใช่
ใครแต่มีกรุ๊ปถ้าบ่มีกรุ๊ปนี่ก็นำหาแหมเป้งเป้ง ไอ้ละอันก็ยืนอยู่คนเดียวพี่น้องนะพวก
เราไม่เอาเล็กขึ้น
สุดฝุ่นแล้วนี่เนาะ มือกล้องอะไรทางนี้ <laughs> มือกล้อง ไปนี่บอก ไม่เอาบอก มีส่วนตัว หัวนะคะก็มีส่วนตัว ปะนะใครแต่ส่งเธอเป็นรองตีนเลย เนาะ มองไหนมันลงอาตีนตีนแทงดำ
ตะกล้องก็ย่างน้ำได้ไหม
อยู่หันก็ได้ตีมาให้เห็นเบอร์สองนะปะนาง ว้าวน้ำเลยตะกล้องกันเนาะจับแล้วก็เงียบ
อืม
<laughs> เงียบไม่แต่แขว
<laughs>
หยอกกันเลยแดดมาหาแดดยังมีอารมณ์หัวเนาะ
มันก็หายเหนื่อย
เดี๋ยวไอ้เจออย่างหายนี่ก็เอาอีกแล้ว
<laughs>
จมมนคืนนี้
ไอ้สู้บ่เคยหานะ
แม่เนาะ เปลืองน้ำเนาะปะนางเนาะ
แม่น
มือหนึ่งนี่จะสิว่าเบิดเท่าใดซื้อน้ำนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินหยังหลาย
น้ำ
กินน้ำก้อน
น้ำตุน้ำตุกหนึ่งกินมื้อละตุกเนาะ
บ่ฮอดหัดสองมื้อซ้ำ สุดยอดมือเดียวยังแล้วเลยอ้อมนี่มือนั่นบ่ไหลเอาก็ยาเช้ามันฮัก เพิ่นมามือเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยผู้มาสองมือบ่แล้ว
หมูเสาหักเลยเนาะ
เช้าบ่ได้ฮักจักดี สร้างเอาสร้างโพด
<laughs> ว่าประชดเจ้าของบ่
ฮะ ข่อยจับนะ
ค่อยบอกแล้วอย่าเฮ็ดว่ะ
ดึงอันนี้ก็เจ็บมือใช้ได้เนาะ
โอ้เฮ็ดเลยนาที
มื้ออื่นอีกกะข้าว มื้ออื่นกะข้าวสุกกะมีงานเข้าอีก
งานข่าวอีกแล้วเนาะ
อื้อ
<laughs> เพิ่นเอามาให้เด้แอมหัวยังบ่แล้วยังมีงานมาเพิ่ม
เออ
ดีดูมันอยู่เนาะ
แล้วแล้วแอมบัว
<laughs> เพิ่นบ่ให้อยู่มือเปล่า ได้บ่เนี่ย
บ่ได้บ่ขายเสาเงิน ข่อย ถ้าเสาเทใหม่ๆขาย เออนั่นล่ะว่ะ
กูว่าแล้วนั่นวะ
ว่าแล้วเสาเฮือนขายบ่บ่ขายแล้วเนาะ
คือพากันว่าเรื่องวะ
มันสิบ่มีหม่องอยู่ติ
พวกเจ้าถามว่าเสาเฮือนเจ้าขายบ่บ่ขายข่อยเสาเฮือนข่อย
ด่างก็ตลกอีกแล้วนี่
ว่าพาลูกพาเมียอยู่ไสติ
เป็นได้ไหม
<laughs>
พาดิครับ
มัน เสาเฮือนบ่ขายขายห้องน้ำอีกติมันนี่
โอ้ยขายอยู่ได้กำลังดอกว่าสิเปลี่ยนใหม่อยู่
เดี๋ยวจะกระสือมาแทนคอยเนาะ คอยคายเสาเฮือนให้เจ้า
จะใส่ไม้ยังคือดอก
โทรถามเพิ่นก็ได้ โทรถามเพิ่นแล้วกัน
ได้ไหม
เลือกแต่มากดิ3 เมตร2 เมตร 5 2 เมตร 3 เมตรพอดีสองต้น
เบิ่งเด้เราเห็ดแป๊บเดียวบัดทีปะนางเห็ดเด้จะเอาไม้แง่มันยังมางัด โหดเลย
อย่าว่าอายเพิ่น
นี่เฮ็ดยัง หาไม้ยังก็บ่ฮู้น้ำแหลมน้ำมางัด อยากหัวนี่นะ
เขาสั่งพอกระเทินเนาะ
เห็นบ่เป็นยังอยากเห็นนั่นแหละเนาะ
เนย
ถึงมาเปิด
ชวนป้าหัวกล่องติงเงกๆเลย
มันบ่เป็นหยังดอกมันมีมันก็สั่นอยู่นะ แล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ สุดยอดอยู่ไปมา เอาตัวใหม่ว่าเจิด
แล้ว
มาต่อเนาะต่อนี่เอาปะนางแม่นบ่ ต่อมานี่แน่เนาะ
ถามสร้างเพิ่นพุ่นแหล้ว สารอันถามสร้างยังเปะ
เบาแห้งเลย
เรา
จำเป็น
เนาะพวกนั้นนี่
เอายอไปที่สะ
เบาเลยเจิดเอาปะนางเนาะ
เอายอไปลูก มันนักมันก็สั่งกันละ
หามเลยอยู่นะ
เหลือว่า เหลือบ่เป็นหยังบ่พอเลยเนี่ย
มาทางนี้ก่อน
บ่เอาไปใกล้บ่ต้อง
ตัวนี้
ตักปลา
หวาย
ตั้งเลย
ลงทางเจ้า
อย่างนี้แล้วว่าเป็นบ่อเหลือแล้วเมื่อโลดว่ะ
นี่อย่าพ้นยาง ต้น ยางไป
ทางนี้
ยาวยาว
จับ
ได้บ่
ถึงละ
แป๊บแป๊บ อึบได้แล้ว มันหนัก
นักบ่
มันหนัก
ไม่ใช่ว่าเบา
บ่ตอนมันจับบ่มันบ่จับบ่นั่นกันได้เนี่ย มัดใช่ยังได้ แล้วดึงเข้าไปอีกยัง
จะทำดีๆไหม
ดึงเข้าไปอีกยัง ได้
แล้วขอบคุณไหม
ได้เลยดิ
เอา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 
มันบ่แห้งเลย
ยาขอบคุ้งขอบคุ้งมันล่มโอเค
ได้บ่เจอได้บ่เออออกมานอกนิดหนึ่งเนาะ
โอเค
ได้บ่ทางนี้
แต่มันเนิ่งนี่ เออถึงแล้วขอต่อมา
มันบ่แม่นสางบู ใส่คอต่อเลยปะนะเห็นบ่
ขอต่อมา เดี๋ยว
เด้ว้าว
ไม่สิเอาอันนี้
นี่
เอาตัวไหน
ตัวมันบ่แม่น
ตัวไหน
ตัวยาวนะตัวเส้นยาวบ่แม่นตัวนี้ นั่นล่ะ ตัวเรียบเออตัวนั้นมือจ้ะเออ
ได้
เยี่ยม
เอออันนี้
เออตัวยาวนะบ่ต้องตัวขดไว้
จับมาถือ ได้ปะ
จับนี่
บรรยากาศมันนี้หนาวหนาวเนาะ อย่างเอาแบบบรรยากาศนะ บรรยากาศวันนี้หนาวมาก บริหอน
นี่สนาม
ในกกเช้านี่ก็อุ่นเนอะปะนางเนาะ โอ้ยว่าแบบนี้ก็ งานก็มาส่งเช้า เวลาเราจะลกกี่เนียมเดือนหนานะหัว
แล้วว่าควดหมดละหมดละ
ใครหัวเสาเฮือน
ขายเสาเฮือนเลยพาลูกพาเมียไปอยู่ใช้เนาะ
ได้ไปเกิดได้บ่
มันแคบ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาหมดเทิงพี่
มันเกี่ยวกันเลย
เอาหลดอุตส่าห์จับอันนี้หน่อยมาให้เรามันก็บ่ได้เด้สะ
โดย อ่ะ
ป้าก่อนก็ได้ป้านี่นะ ป้าเออจับก็อย่า ป้ามันเห็นเฮาโอเคแล้วเห็นบ่
มันบ่เงยคอ แล้วตี
ได้ แป๊บนึงเขาจับก่อน
<laughs> มันบ่เงยคอเลย
อ่ะ อ่ะมันบ่มีเที่ยวอันบ้านนะบ่ไหน
มันเหี่ยวเสาเลยมันบ่เงย
เดี๋ยวเอาเลย
เออเป็นยังไง
โอ้ประตูมาบ่ได้หับบ่ได้จับ
ออกต้นแม่ง
อันอ่ะเป็นสีห้องนี่ก่อนเอ้ยละ เปิดให้ได้คลิปนะ
มอเอ็มลอยลายแท้นะ
มาแม่ขันอยากนะ
อะไรไปเจิดไปคุณก่อนนะ
เดี๋ยวมากี่สุดแล้วนี่
เดี๋ยวเรากินเบิร์ดเห็นได้เนาะเขาก็บ่ได้กิน
บ้า
เดี๋ยว
กินอยู่เนาะ
มันสิสุดแหละ กล้องก็จะเห็นหรือบ่เห็นเด้เบิ่งป้าก่อนจะแป๊บนึงเด้อ เบิ่งก่อน ป้านางมันเห็ดบ่เป็นอันนี้โอ้บ่เห็นซ้ำ
ว่าเรื่องกินละมอดเลยไล่นะ
บ่ได้หม้อและอันนั้นเปิดอยู่ อันนั้นเราจับบ่เป็นมันเลยเยอะขึ้นทั้งผ้า
มานั่งไป
เกาะเลย
ได้บ่
ขอบใจ
เกิดหน้ามึงทำไมได้ไม่เสียว
ลมกับบ่มีเลย
ลมลมแรง
ยามีบ่เขาจะเป็นลม
นี่
แต่เห็ดแล้วเนาะ
เป็นลมมันมันสิเย็นนะมันสิได้อุ้มเจ้านะ
เห็ดให้บ่เป็นมีแต่ได้จับเอา ใกล้สุดแล้วนะเจอแล้วน้อยๆแล้ว สุดยอดเลยนะ
เอาตามที่ไม่เคยคิดอยู่แล้ว หน่วยละเท้าเนาะ ลงเนาะ ลงอีก
คือมาขึ้น เห็นแบบลายเดียว
เนาะ ผักเลย
ไม่มีขอต่อเลยนะ
คือเป็นอันนี้เนาะโว้ยตอนแรกเขาสิคิดว่าเออตกสิไปตัดอะไรว่าแต่มันสิมาต่อได้ คนบ่เป็นนี่ก็คิดยากคิดซะ
มันบุกขึ้นมา
เราออกเนี่ย
อดทนไว้อดทนไว้ เดี๋ยวแม่ก็ โอนเงินมาให้อีกแล้ว เงินซื้อน้ำหมดแล้ว
ซื้อน้ำลายบ่ แม่บอก
เดินเท้าเนาะ
ใจเจอว่าอดทนบ่ไหวแล้วเบิ่ง ป้ามันบ่เห็นเลยเหรอ ได้อยู่บ่เลย ก็ได้ทันนี้
เอ้าไม่สุด
เอาไปเอาไม้เนาะมันเนาะ
ตัวน้อย
เย้ได้แล้ว
ตัวไหนมั้งตัวสั่น
9,000
ได้บ่ ได้อยู่บ่เจอ ก็สลาดอยู่เนาะจ้ะ เขาเห็นบ่เป็นเลยเด้เพราะเขาแน่มาอันนี้ยังเห็นยากเห็นอะไรเห็นอะไร เป็นคนใจยังหัวโดนเลยเพราะว่าถ้าว่ามันยากแห้งเลยเราเห็นแบบนี้ต้องเอาแต่มาตัดต่อกัน
อันนี้ฉลาดอยู่เนาะ
ไหนไว้เถอะ
ขึ้นมา กดนี้มาข้างหลัง เอาที่เป็นนอนเหรอ
เอาอันนี้ดิ
เอาไปนี่ก่อน นี่ไปที่นี่ ก็คือรู้เลย
เอาพี่น้องเอ้ย ทางไอ้ซุกเพิ่นกันเนาะพากันกุมเฮ็ดอันนี้อยู่ <laughs> โดยไปกินน้ำก่อน
ไปที่นั่น
เออ
ไปซื้อมารอดได้หลาย
มา ทางนี้
ไปซื้อมาแล้วใส่เอาใส่เกลือแล้วคนแปลงกันแล้วอม
โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ ล่าซ้ำเพาะ ไอลียังบ่ทันเมื่อพี่น้องสบายดีเด้อลีเด้อ
โดยสบายด
โดย มากินน้ำพี่น้องผู้
ี
<laughs> เป๊ปซี่นี่กินเบิดมื้อแล้วมื้อนี้นะ
บ่
<laughs> โดยมื้อนี้ก็เอา <laughs> พนางลี่อยู่เช้า
นี่ป้านาง งอกงอกงอกอยู่
คลิปเก่าคลิปเก่าสิสบายดีอีกแล้ว
เอ้ยโดย
ทางนี้ก็สบายดี
สบายดีคลิปเก่าก็ยังบ่
ว่า
อากาศมันร้อน
ได้สบายดีนะ
คลิปเก่า
มันเป็นอันนี้ได้
<laughs> โดย
มันอยากกิน
เอามื้อนี้เอาทอมาส่งไว้
เอาลง
แม่นแม่นอ้ายสั่งโทรมา
แม่น
เอาลงให้เรียบร้อยเนาะ
โดย
เรียบร้อยแล้วเพิ่นเอาลง
จ้างเพิ่นอีกแล้วเนาะบ่แม่นว่าเอาลงแล้วล่ะแม่นบ่
โดย
อันหนึ่งเขาได้นะ
20,000 กีบ เอาลง
เพิ่นเอาน่ะหยกแน่ <laughs> เอาอันแนวหยกยังจ่ายค่าหยกอีกได้ปะนาง
มันเฮาก็บ่ฮู้ว่ะจริงแต่ว่าถ้าว่าตามหลักเกณฑ์มันนี่เพิ่นเอามาเพิ่นก็ต้องเอาลงให้เฮาเนาะ
โดยแต่
แต่ว่ามันอาจสิเสียเวลาเพิ่นมั้ง
อาจจะแม่น
แต่ค่อยเซียนค่อยหยังลงอิหยังซี้นะครับ
ก็ต้องได้เสียเงินให้เพิ่นติ
โดย มาใกล้ๆนี่กว่าสบายดีกันนะ
บ่ได้ย่าน
ไกลซ้ำเนาะ
เพิ่นเอาขาแห้งเพิ่นดี
โดย
มันก็แม้นมันเสียเวลาเพิ่นเอาลงเพื่อสิได้หั้นนะ
พี่น้องไงมานั่งพักผ่อนเดี๋ยวก็สิจบคลิปแล้วบัดนี้เนาะ
สบายดีเด้ออีหล่าเด้อ
สิพากัน
มาแต่จักโมงอะนะน้องมาแต่จักโมง
อ้อมหัว มาตั้งแต่9 โมง
อื
มาพร้อมกันกับป้านาง
มาพร้อมกันนี่แหละ
มโดยโดยโดย
โดย
อีหล่าได้ซะ
จนค่ำยังบ่ได้เมื่อ
เฮาอยู่นี้
แล้วน่ะบ่ยากดอกบ่ต้องเท้าแล้วก็ยาก
เอาอยู่ใกล้เองเที่ยมาสวยเด้ซะ
เฮาก็ต้องมาเจ้าของดินมาก่อนเลย
เรา
พระชิมา
อันนี้
บ่ให้ดอกเฮ็ดทางกันนะ
ก่อนเจ้าของดิน
บ่ได้ดอกเพิ่นบ่มีแข้งบ่มีขา
บ่นะ มื้อหน้าเฮามั่งหัวนะเลยไผมามั่งหัวกูเหรอ
โดยเอาเดี๋ยวสิจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้กันเนาะสิไปหาอ้อมหัวใส่กันให้มันแล้วค่ำเลย
โดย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 ใกล้แล้วเนาะใกล้สิแล้วแหละ
โดย แมนแมน มาฮอดนี่ก็สุดเลยแหละ
ตีกล้องใส่พระเอกเลย
โดย
โอ้ยพระเอกงาม
โดย
พุ่งโชนเละๆอยู่
เต็มจอเลย
โดยสบายดีได้เด้อ
โดยโดยสบายดี
สบายดีล่ะ
โดย
เขายังมาเจียว
โดย
สบายดีปะนาง
ป้าเจะคือหนังขักแท้
เอ้าไอ้ซุกสบายดีเด้อ
สบายดี
มาก่อนหมู่เลยเลยพี่น้องเพิ่นนี่ <laughs> ไปพักผ่อนกินน้ำใกล้สิแล้วแล้วเนาะ กี้นี่ก็อยู่ส่วนหลุมผู้มาวันนี้ก็ฮอดที่แล้ว
เกี่ยวมันแล้ว
จับซอยกันก็แล้วไว้เนาะ หลายมือหลายตีน <laughs> คือเบายาวแท้ ค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี